ยุบสภา หยุดคุกคามประชาชน แก้รัฐธรรมนูญ สวัสดีครับ ตัดหญ้าเสร็จนะครับวันนี้นะครับ นี่กะกล้าจะเล่น Always Somewhere นะ ถ้าเล่นไม่ได้ไงก็อย่าโหกันนะ อะไร seven A place feel good. No time to call you today. And call to 11 the Chinese food. Back to the hotel again. I call your number, the lion feel. I like to tell you, come to me. A night without you seem like the lost. Love, I can tell you how I feel. Always somewhere, wish you were been, and I'll be back to love you again. Always somewhere, wish you were been, I'll be back to love you again.
Another morning, another pace, the only day of following. But every city seem like in the end, and bring me to you again. Away somewhere, miss you where I've been, and I'll be back to love you again. Away somewhere, miss you where I've been, and I'll be back to love you again. <laughs> พอ โอ้โห เสียงไม่ถึงร้องก็ผิดนะแล้วก็กีตาร์ก็หลุดอีกครับ เอาละไม่เป็นไรครับถือว่า สนุกสนุกนะครับนี่คือเป็นการบันทึกการแสดงสด นะครับของสกอร์เปียนนะครับสกอร์เปียนอันนี้วงสกอร์เปียนนะครับ <laughs> โอ้ปวดเมื่อยหมดแล้ววันนี้นะผมตัดหญ้าเห็นไหมวันนี้ผมถ่ายสนามหญ้าลงนะแบบโอ้โหหญ้ายาวขนาดนี้นะ หญ้ายาวขนาดนี้ดูเลย วันนี้เข้าไปตัดหญ้าโอ้โหเนี่ยมือพองมาแล้วเข็นรถตัดหญ้าล้าไปหมดเลยเพราะว่าหญ้ามันเข้าไปพัน ในใบพัดโอ้ต้องคอยดึงออกนะครับ คนหายหมดเลยครับเมื่อกี้คนเยอะเลยครับผมเล่นกีตาร์ไม่ยอมจบทีคนทนฟังไม่ได้นะ คุบไปก่อนดีกว่านะโอเคขออภัยนะครับ วันนี้ก็กลับมาคุยกันเหมือนเดิมนะครับ ผมว่าพี่ด่าคนดีแล้วไม่ต้องไปร้องเพลงหรอกโอ้โหขอหน่อยนะครับนะ จูนนะจูนหน่อยนะจูนหน่อยจูนอารมณ์หน่อยดิโอ้โห พี่มาร์คไลฟ์สดตัดหญ้าโอ้ไม่ไหวแล้วครับนะ เขินนะครับเหมือนเทปยืดเลย <laughs> ฮะนะ อย่างน้อยคะแนนความพยายามก็เต็มใช่ไหม <laughs> คะแนนเสียงตกนะฝีมือเล่นกีตาร์ตก แต่คะแนน ความพยายามนะ ได้เต็มนะ หญ้ายาวต้องใช้ฝูงบินต่ำนะใช่ไหม ผมเล่นเองนะครับนะเพราะว่า ส่วนใหญ่ผมก็ทำเองนะตัดหญ้าเก็บขี้หมา นะครับอาบน้ำหมาล้างตู้ปลานะครับ ความมั่นคงอ๋อครับวันนี้นะลืมไปหัวข้อคือ ความมั่นคงนะ วันนี้รัฐบาลนะ กำลัง อ้างความมั่นคงแล้วก็งัดกฎหมายนะมาใช้จัดการกับคนที่เห็นต่างนะ มันเป็นเรื่องที่น่าสมเพชคุณไม่มีทางชนะ นะครับ คุณไม่มีทางชนะเลยนะครับนะ วันนี้นะ รัฐมนตรีนะ ก็น่าสงสารนะครับนะ น่าสงสารนะครับ คือพยายามที่จะเอาใจนายนะครับ นะไอ้แป๊ะยิ้มก็พยายามเลียนายนะครับนะ โอ้โหขนาดว่าตีสี่ตีห้ายังคุยกันยังไม่นอนมันเรื่องของมึง <laughs> มึงจะอยู่ทำเหี้ยอะไร <laughs> นะมันไม่ใช่เรื่องของโกใช่ไหมครับนะ กูแค่หวังว่ากลางวันมึงทำงานดูแลประชาชนให้ดีก็พอแล้วนะครับส่วนตีสี่ตีห้ามันเรื่องของมึงมึงไม่นอนก็เรื่องของมึงไม่เกี่ยวอะไรเลยนะครับ นะอย่ามาเป็นเรื่องเป็นประเด็นนะครับบางวันกูก็ดูหนังกันตีสี่ตีห้าเหมือนกันนะครับ ช่วงที่กูติดซีรีส์ไอ้สัส <laughs> มึงรู้ว่ากูสว่างเลยนะครับ เมียตื่นมาตอนเช้าโอ้ทำไมตื่นเช้าจังเปล่ายังไม่นอนเลยเอ้าทำอะไรดูหนังนะครับใช่ไหมนะครับมึงอาจจะติด Netflix เหมือนกูก็ได้นะครับใช่ไหมอันนั้น แม่งเลอะเทอะไอ้เหี้ยนะมันไม่ได้เรื่องนะมามึงไม่ต้องทำงานถึงขนาดนั้นหรอกนะแสดงว่าทำงานไม่เป็นนะครับ ถ้าเกิดว่าทำงานถึงตั้งตีสี่ตีห้านะแล้วประชาชนยังไม่มีความสุขนะครับก็เรียกว่าทำงานไม่เป็น นะก็เรียกว่าควาย <laughs> ไม่ใช่เป็นเรื่องที่โอ้โหนะครับ โอ้โห และอายุขนาดนี้นะไอ้เฮียแม่งวัยทองด้วยอันนี้อารมณ์คุ้มดีคุ้มร้ายนะพวกนี้แม่งตีสี่ก็ตื่นแล้วนะครับมันไม่ใช่ยังไม่ได้นอนนะครับนะนั้นมึงอย่าเลียอย่าว่าเฮียเลียจนเลอะเทอะแล้วนะเลอะเทอะแล้วนะเอาเรื่องที่ประชาชนเขาอยากได้ประโยชน์นะ แล้วมึงถ้าเกิดมึงทำงานขนาดนี้นะกูคิดผิดแล้วนะครับนะ กูต้องการมึงทำงานตั้งแต่8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นพอนะครับที่เหลือมึงจะไปทำอะไรจะไปขึ้นช้างลงม้าก็เรื่องมึงแต่ว่าช่วง8 โมงเช้านะครับถึง5 โมงเย็นเนี่ยทำงานให้เต็มที่ นะครับดูแลข้าราชการดูแลกันจัดประชุมประเชิม นะครับแล้วก็สั่งการให้ประชาชนมีความสุขเป็นความเป็นอยู่ดีนะครับนะส่วนที่เหลือมึงจะไปตีหม้อตีไหก็ไปเถอะกูไม่ยุ่งกับมึงหรอกนะครับนะ อย่ามาเป็นบุญเป็นคุณนะครับนะถ้าเกิดว่าโอ้โหทำงานจนหามรุ่งหามค่ำอันนี้ควายครับ ไม่ใช่คนนะครับ นะใครที่ทำงานแบบโอ้นะครับนะ นั่งทำงานกันจนแบบ 4-5 ทุ่มเที่ยงคืนผมว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระ นะ นะทำงานก็คือเวลางาน8 โมงเช้า มึงทำงานตอน 5-6 ทุ่มเนี่ยเหี้ยใครจะทำกับมึงนะเขาก็พักผ่อนกันหมดแล้วบางคนเขาหลับคอกฟรีแล้วใช่ไหมบางคนทำลูกแล้วตอนนี้นะไม่ใช่เวลาทำงานแล้วไอ้เหี้ยนะ เลอะเทอะนะครับผมดูเลยบางทีแบบ ประเทศนี้แม่งมีแต่พวกสพรนะเมื่อไหร่มึงจะพูดกันตรงๆดีนะ ใช่ไหม มันควรที่วันนี้พอเถอะนะกูเบื่อมาประเทศนี้แม่งประเทศแห่งวาทกรรมกูต้องการคนทำงาน กูอยากเห็นพี่น้องประชาชนมีความสุข แต่ไม่ใช่ทุกวันนี้นะครับนะวันนี้นะอ้างความมั่นคง จะเสือกเสลอไปปิดอะไรนะ เทเลแกรมใช่ไหมครับโอ้นะครับนะจะไปปิดสื่อ นะครับจะไปปิด Facebook โอ้ส้นตีนนะครับนะ พวกมึงนี่แม่งเลอะเทอะไอ้เหี้ยมึงเลอะเทอะมากเลยนะครับ ความมั่นคงนะถ้าประชาชนมึงรักอ่ะมึงลองนึกถึงวันแรกดิครับ วันแรกที่เข้ามาดิครับนั่นแหละคือความมั่นคง เพราะประชาชนเปลี่ยนไปด้วยความหวังจะเห็นการปฏิรูปประเทศใช่ไหมวันนั้นเลยคือความมั่นคงทำเหี้ยอะไรเขาก็ยอมหมดประชาชนตอนนั้นเพราะคุณคือความหวังแต่อยู่มา7 ปีไอสัตว์นี่มันฝันเปียกนะครับมันฝันเปียกคือเขาไม่ทนมึงแล้วนะมึงจะบอกขอเวลาให้อีกหน่อยโอ้ยเหี้ย7 ปีนี่ยังไม่พอเหรอครับ เฮ้ย เลอะเทอะไอ้เหี้ยพอแล้วนะพอมึงไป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  นะครับหมดยุคแล้วนะครับไม่มีใครก็ทนแล้วนะครับ ที่บอกพอนะโอ้โหนี่ผมรู้ขยะแขยงไอ้พวกนี้มากนะ เมื่อไหร่พวกมึงแม่งจะ กลับมาเป็นมนุษย์สักทีวะนะประเทศนี้มันเต็มไปด้วยคนสอพร นั่นไหมเนี่ย วันนี้ผมอ้างความมั่นคง มั่นคงคือการใช้กฎหมายไล่กดหัวชาวบ้านไล่จับเด็กเข้าคุกเนี่ยนะ นี่เลยความมั่นคงนะ วันนี้นะแม่งจะลุกลามบานปลายนะตอนนี้นะมันต้องปฏิรูปทั้งระบบกระบวนการยุติธรรมด้วยครับมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นไอ้เหี้ยเจ้าหน้าที่รัฐถึงไม่ได้ดีแม่ก็แม่งจับประชาชนเข้าคุกไว้ก่อนฉะนั้นช่วงที่ประชาชนอยู่ในคุกเขายากลำบากเขาสูญเสียอิสรภาพต้องหาเงินหาทองมาประกันตัวต้องเสียเวลาไปต่อสู้คดี แต่เวลาข้าราชการทำผิดกูเห็นมึงก็แค่ย้าย ย้าย ตั้งกรรมการสอบ แค่นี้เหรอวะ นะครับวันนี้นะกูอยากให้เด็กๆแม่งรีบยึดอำนาจ นะขับไล่รัฐบาลโบราณไปในทีแล้วก็ มีรัฐบาลชุดใหม่มาที่เข้าใจชีวิตมากกว่านี้นะครับ มันเป็นเรื่องที่เลอะเทอะน่าเบื่อมากทุกวันนี้นะ คุณลองดูประเทศเราแม่งมีอะไรดีมั่งเนี่ยปฏิวัติยึดอำนาจแก้รัฐธรรมนูญปฏิวัติยึดอำนาจแก้รัฐธรรมนูญเลือกตั้งวนอยู่ขนาดนี้ไม่ไปไหนที่ว่าแล้วก็ คุณภาพนักการเมืองแม่งเฮงซวยพอมันเฮงซวย ประชาชนก็ตีกันพอประชาชนตีกันทหารก็ยึดอำนาจ ทหารยึดอำนาจก็เสพติด เสพติดก็บ้าอำนาจก็รังแกชาวบ้านชาวบ้านก็ประท้วงชุมนุม ขับไล่ เกิดการนองเลือดฆ่ากันตาย ทหารพ่ายแพ้ประชาชนตายได้อนุสาวรีย์เป็นวีรชน ท้ายสุดก็ส่งมอบอำนาจให้นักการเมืองนักการเมืองก็เหี้ยก็โง่ก็ควาย บริหารประเทศชิบหายเสร็จทหารก็ยึดอำนาจวนแม่งแบบนี้ไม่รู้กี่รอบแล้วไอ้เหี้ยพอดีเลยวะ พอแล้วพวกเรานะอายุรุ่นผมเนี่ยนะ ผมว่าคุณก็คงจะเจอวงจรนี้มาไม่รู้กี่รอบแล้วครับ นักการเมืองพอมีอำนาจก็เหลิงโกงกินใช่ไหมประชาชนเบื่อหน่ายก็เอาประท้วงชุมนุมประท้วงรัฐบาลก็หน้าด้าน ไม่สนใจกูมีอำนาจในมือเอา ท้ายสุดเกิดช่องว่างทหารก็มายึดอำนาจพอทหารยึดอำนาจเสร็จปุ๊บก็เตรียมตัวสืบทอดอำนาจสืบทอดอำนาจเสร็จประชาชนไม่ยอมมีการประท้วง ให้เลือกตั้งอะไรก็แล้วแต่พอเลือกตั้งเสร็จ นักการเมืองแม่งก็กลับมาใหม่ก็เป็นอยู่ขนาดเนี้ยวนแม่งอยู่อย่างเงี้ยนะ นั้นเมื่อไหร่ว่าเฮ้ยแม่งจะแก้รัฐธรรมนูญว่าให้ประชาชนเขียนนะไหม ไอ้มีชัยไอ้พวกนี้พอละไอ้เหี้ยพวกนี้พอละไม่ต้องมาละมึงหลายรอบละ วันนี้โลกแม่ง 5G แล้ว มึงก็ยังกอดอยู่กับวิธีการเดิมๆอ่ะนะวันนี้นะทำยังไงให้ประชาชนรักสิครับก็ประชาชนเขาไม่รักเขาหมดรักแล้วก็ไปอะไรนั่นเองจะอยู่ทำเหี้ยอะไร ไปได้แล้ว ใช่ไหมครับ ก็ประชาชนเขาไม่เอาแล้วอ่ะคุณจะดันทุลังอยู่ทำไมทำไมจะต้องให้ประชาชนลำบากก็ออกกันไปทุกวันเห็นไหมครับ คุณจะยึดติดประเทศนี้เป็นของคุณคนเดียวหรือไงวะเขาเบื่อแล้วไปได้แล้ว วันนี้คุณดูเดี๋ยวสสก็ไม่เห็นมีอะไรวิธีการนะถ้าสสนะมันรักประชาชนจริงๆนะ มันมายืนข้างประชาชนรัฐบาลก็ล้มแล้ว ใช่ไหม แต่มันก็ยังพยายามถูลู่ถูกังกันอยู่เนี่ย แล้วก็วนเวียนอยู่อย่างเงี้ย ประเทศก็เสียหายไปเรื่อย เอาไอ้นี่ก็มาจากไหนหลงนะมาร์คโหนเด็กจะโหนทำเหี้ยอะไรกูไม่โหนแล้วกูยกเขาเป็นผู้นำกูไปแล้ว นะครับวันนี้เด็กๆมาทำกูไม่ต้องทำอะไรนอนอยู่บ้านสบายสบายจะโหนทำไม จะโหนแล้วได้อะไรขึ้นมา กูด่าหมดนะครับนะกูไม่ชอบกูก็ด่ากูชอบกูก็ชมแล้วผิดไหม ฮะทำไมด่าไม่ได้นะ ทำไมอ่ะ คือถ้ารักใครแม่งต้องรักหมดทุกนะมึงจะผิดจะเหี้ยจะเลวก็ต้องรักใช่ไหมครับถ้าเกลียดใครจะชมก็ไม่ได้เลยใช่ไหมมึงนี่แม่งเลอะเทอะไอ้สัตว์ คือถ้ารักใครแม่งมึงจะทำเหี้ยทำหาก็ต้องรักใช่ไหมมองไม่เห็นใช่ไหมวิจารณ์ไม่ได้ตำหนิไม่ได้ใช่ไหม แล้วคนที่เกลียดพอมันก็ทำความดีชมเขาไม่ได้ใช่ไหม เย็ดแม่ตรรกะแบบนี้พวกมึงอ่ะ กูไม่สนหรอก อะไรกูชอบกูก็ชมอะไรไม่ชอบกูก็ด่านะ จะใครก็ช่างแม่งเถอะใช่ไหม มึงนี่แม่เดี๋ยวสมัยก่อนนั่นก็ด่าเด็กเดี๋ยวนี้มันโหนเด็กเอ้าเด็กมันถูกทุกเรื่องไหม บางเรื่องเด็กมันก็ผิดแต่เรื่องเนี้ยมันทำถูกกูก็เชียร์ ไอสัตว์พวกมึงนี่แม่งเนี่ยเป็นแบบนี้ไงครับถ้าคนที่มึงรักแตะไม่ได้ถ้าคนที่มึงเกลียดก็ชมไม่ได้อีกไอ้จังไรไปไกลส้นตีนนะครับอย่าเสือกเสอะเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของกู นะอันนี้มัน YouTube ของกู Facebook ของกู มึงไม่อยากฟังก็ไสหัวไปจะมาฟังหาพ่อหาแม่มึงเหรอ ครับ กูเนี่ยนะ อยู่ตรงข้ามมันทุกรัฐบาลอ่ะ พอรัฐบาลมันดีก็มึงก็ทำงานมันกูก็ทำมาหาแดก พอรัฐบาลทำเหี้ยกูก็ออกมาค้าน เอามึงเคยเป็นกบสมึงเคยเป็นนั่นไหมกูจะเป็นอะไรก็เรื่องของกู มึงให้กูไปทะเลาะกับฝ่ายค้านนั่นไง นะ มึงอย่าเอาความที่จังไรมึงมาใส่กับกูมึงกับกูมึงคนละกลืนกันนะกลืนมึงคนละชั้นกันนะ ชนชั้นกลางแบบกูนี่นะ ทำงานได้เท่าไหร่ก็ต้องเสียภาษีหลบก็ไม่ได้ ตั้งแต่กูเรียนจบมากูก็ต้องเสียภาษีไปเรื่อย ช่วงไหนรัฐบาลบริหารประเทศดีกูก็ทำมาหากินกูไปใช่ไหม พอถึงเวลารัฐบาลแม่งเหี้ยกูก็เป็นคนลุกขึ้นมานะ กูก็ออกไปประชุมนุมประท้วงเขา กูอยู่ตรงข้ามรัฐบาลมาโดยตลอด นะมีบางคนไม่ด่ากันรัฐบาลเอาไอสัตว์มึงให้กูไปด่าฝ่ายค้านแล้วไงล่ะ ฮะฝ่ายค้านก็ไม่ได้เป็นหน้าที่บริหารประเทศ เดี๋ยวก็ยัดให้กูเป็นแดงเดี๋ยวก็ยัดให้กูเป็นเหลืองเดี๋ยวก็ยัดให้กูเป็นสลิมเดี๋ยวยัดให้กูเป็นลอดช่องแม่งกูเป็นคนไทยกูคือมาร์คพิทบูลพอป่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาด